เอาให้แน่นกว่าเดิม
ปลุกเสกปีนี้ใช่ไหมพ่อ
นั่นก็มันชีวิตก็สำคัญทรัพย์สินก็สำคัญต่อไป
อืม
ไม่ทำลวกๆบารมีมีธรรมะทันการของพระกลับมาลงเลย
ครับพ่อ ครับพ่อ
ท่านคนลุกคนพองเลย มัน คือไม่เขาไม่เห็นคุณค่าในวัตถุมงคล เยอะขึ้นเยอะขึ้นก็ต้อง ติวเข้มขอบารมีเพิ่มขึ้น
ครับพ่อ
ไม่เห็นคุณค่าให้ตาไปเลย
เอา ให้คนลุกคนพองเลยไหมพ่อเอาให้หนักเลยนะ
อย่างนี้คนลุกคนพองที่จะไปพอคนหลักผู้ใหญ่ก็พก
อืม
เป็นนักสงฆ์ เดี๋ยวนี้หยิบให้แต่ละคนสั่นเลย
โอ้โต
คนลุกเลย
ใช่ไหมพ่อ
แจกแล้ว เอาไปลองดู
ต้องอย่างนี้สิ
มันจะได้เห็นคุณค่าของวัตถุมงคลบ้าง พวกฝ่ายพระยอมรับกันหมดแล้วพวกสมเด็จทั้งหลายพวกเจ้าคุณทั้งหลาย
ครับพ่อ
เอาต่อไปผู้เสพไปอย่างดีแล้วครับแต่
<laughs> เป็น คิดว่า แจกถูกก็จะคิดแจกถูกคิดว่าจะไม่มีอะไรนะพ่อเนาะ
เรียกคุณอาจารย์ นั่นแหละ
เออ
เห็นไหมสมเด็จ แต่ละครั้งฉลองไม่เอาที่อื่นเลย พวกเจ้าคณะจังหวัดต่างๆเห็นตากระจายเลยนะ ไม่เคยคนลุกก็คนลุกกันนะ
ครับพ่อ
ไม่เคยร้องไห้ก็ร้องไห้ไม่อยู่ ไม่เคยสั่นก็ไม่สั่น เจอกันแล้ว
ต้องเจออย่างนั้นนะพ่อ มันจะได้รู้คุณค่าซะบ้าง
แต่คุณค่าอุตส่าห์หาแร่อย่างดีมาเสร็จแล้วทำเอาไปทำเหมือนของไม่มีคุณค่าอะไรเลยบางทีก็ทิ้งเรี่ยราดไป มันจะเก็บคืนมา
อย่างนั้นกลับกลายเป็น คิดปรามาสอีกนะพ่อเนาะ
ประมาณนั้นแหละมันจะเจ๊งอ่ะ จะเจ๊งก็ต้องเจ๊งแน่นอน
ครับพ่อ
กลัวไปวันนี้เนาะเอาเนี่ยก็บอกขึ้นงานขึ้นเต็มที่ซะลงกันเรื่องของเขา ไม่ได้ พวกประมาณนี่เห็นเจ๊งไปทุกราย
ครับพ่อ
คิดว่าตัวเองจะรวยกับ ไปขัดตัวอีก
ถึงเวลา เอาจริงๆนะพ่อนะ ก็
นั่นแหละเราลงทุนกันไป
เห็ นมา เห็นมาเท่าที่ควรนะพ่อ <laughs> และไม่ดี
รู้ไหม
ก็ต้องไปโดยปริยาย
ขนาดอาการแค่หัวแตก
ครับพ่อ
แทนที่หัวจะเละอย่าไปพูดนะทหารก็เสีย
อ่า อ๋อครับพ่อ ทำไมพ่อ
ผมแจกไปไม่2 อาทิตย์นะ เดี๋ยวมันแจกพระลุง
ครับพ่อ อัดวิดีโอนะพ่อนะ
แต่บอกถ้าไม่มีตายหมดนั่นร้องไห้เลยนะ
อ๋อ แต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพ่อ
เอามันไม่อยู่ที่มันจึงหัวแตกไม่
หัวแตกก็เฉย
ธรรมดามันเละ
อืม
พระนี่อะไรไปแจก จากสารอยู่นราธิวาส
ครับพ่อ
เมื่อเดือนธันวาคมนี่เอง
โอ้สาธุเด้อดีอะ
ไป
แคล้วคลาดปลอดภัย
กำลังให้ดีเลย
คน
คือแล้วก็นาย ไอ้ผู้ที่ดูแลทหารทั้งประเทศ ตัวแทนรัฐบาล
ครับผม
ไปร้อย ไปให้ขวัญกำลังใจ พวกคนใต้ลุกขึ้นอีกนะ
ครับพ่อ
ตรงนั้นเขาเลียนแบบพม่ามั้ง ก็เลยมาเอาไป พระไปร้อยหนึ่ง นายทหารชั้นใหญ่ๆไปร้อยหนึ่ง
เอาไปแจกกันพ่อเอาไปแจกแล้วไปเก็บเองพ่อ
ฮะ
เอาไปแจกแล้วไปเก็บเองพ่อ
แจก ทหารที่อยู่ตรงวัด
อ๋อ
เจอพอดีเลยจะเจอให้เห็นเลย
<laughs> ต้องอย่างนี้
ผู้ร้ายตายสองอ่ะ
ต้องอย่างนี้
แต่เราพูดไปเราไม่เคยพูดเลย
นี่อะไรนะครับพ่อ
เราพูดเอง
ได้กลมนต์คาถาวิชาฤทธิ์ใช่ไหมพ่อ
ใช่
ตอนนี้
ต้องมัน
ตอนนี้
จำเป็นต้องใช้
ต้องใช้ใช่ไหมพ่อ
ใช่สิ แต่ดูสิ่งแวดล้อมมันเป็นยังไงอ่ะ